ละครชีวิตรัก ลูกสาวแม่เบี้ยตอนที่5รื่นไหมพยายามที่จะหาทางช่วยแม่ เธอเติบโตกลายเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งไม่อ่อนแอและไม่ยอมถูกแม่เลี้ยงโขกสับเหมือนตอนเป็นเด็ก วันนี้รื่นไหมกลับจากมหาวิทยาลัยเธอตรงเข้าครัวทำอาหารกินเองไม่ต้องง้อแม่เลี้ยง หญิงสาวทำอาหารหลายอย่างหน้าตาน่ากิน น่ากินมากจนแม้แต่รินแม่เลี้ยงของเธอเองยังอยากจะกินด้วย ทำอะไรของเธอ ทำสลัดค่ะแล้วก็แกงจืดต้มแซ่บ แม่รินกินด้วยกันไหมคะ ไม่ล่ะฉันไม่หิวถ้าฉันอยากกินอะไรฉันมีปัญญาทำของฉันเองได้ อย่าทำครัวสกปรกก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงค่ะหนูทำแล้วเก็บทุกครั้งไม่ปล่อยให้เดือดร้อนแม่รินหรอกค่ะ ดีจำคำที่ตัวเองพูดไว้ด้วย ถ้างั้นใหม่ไม่เกรงใจแล้วนะคะขออนุญาตกิน แม่เลี้ยงของรื่นไหมมองอาหารที่ลูกเลี้ยงทำแล้วแอบน้ำลายไหลเพราะด้วยความอยากกิน แม่ขา รัดก้าวกลับมาแล้วค่ะมีอะไรกินบ้างหิวมากเลยยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เที่ยง กินด้วยกันไหมจ๊ะรัฐ พี่ทำอาหารไว้หลายอย่างเผื่อคุณพ่อด้วยแต่ถ้ารัฐอยากกินกินได้เลยนะ ไม่ล่ะฉันไม่อยากกิน แม่คะ รัฐหิว เดี๋ยวแม่ต้มบะหมี่ให้นะจ๊ะรัฐเก้าไม่นานหรอกจ้ะเดี๋ยวก็เสร็จ บะหมี่ อีกแล้วเหรอคะแม่ทำไมอ่ะ รัฐไปเรียนมาเหนื่อยๆแม่อยู่บ้านเฉยๆแม่ทำไมไม่ทำกับข้าวไว้รอรัฐบ้าง วันนี้แม่ไม่อยู่บ้าน แม่ไปธุระน่ะลูกอย่าโกรธอย่าอารมณ์เสียสิเดี๋ยวไม่สวยนะ ไม่อยู่นี่อย่าบอกนะว่าแม่ไปเล่นไพ่ที่บ้านเจ๊ไฝอีกอ่ะ ก็ คือแม่ รัฐจะฟ้องคุณพ่อว่าคุณแม่แอบไปเล่นไพ่อีกแล้ว อย่านะรัฐ โธ่ เดี๋ยวแม่โทรสั่งอาหารในเซเว่นให้เขามาส่งอย่าโกรธแม่เลยนะลูกนะ แม่เหงานี่นา ไม่มีอะไรทำแม่ก็แค่ไปเล่นไพ่แก้เซ็ง เหงาก็ทำอย่างอื่นสิคะคุณแม่มีอะไรทำตั้งหลายอย่างโอ๊ย อย่าบ่นนะ ก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้คุณแม่ช่วยเตรียมอาหารดีๆเอาไว้ให้ด้วยนะคะ พี่เลอสันจะมา เลอสัน ลูกชายรัฐมนตรีน่ะเหรอลูก ใช่นะสิคะ คนเนี้ยหนูจอง ตายแล้วลูก พูดจาอะไรน่าเกลียด เราเป็นผู้หญิงจะบอกว่าจองผู้ชายไม่ได้ หรือคุณแม่ไม่อยากได้เขาเป็นลูกเขยล่ะ อยากได้สิลูก <laughs> เฮ้ย เอาเป็นอะไรลูก มานั่งถอนหายใจอยู่ตรงนี้ ดึกแล้วทำไมยังไม่หลับไม่นอน พี่เลอสันเขาจะมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็ไม่สวยหรอก แม่คะ พรุ่งเนี้ยแม่ช่วยนางไหมอ่ะ มันไปอยู่ที่อื่นก่อนได้ไหม ช่วงที่พี่เลอสันมาบ้านเราอ่ะ ทำไมเหรอลูก แม่ว่าจะใช้ให้มันทำอาหาร ฝีมือการทำอาหารของนางไหม มันดีมากเลยนะลูก แต่มันสวยนะแม่ สวยพอๆกับหนูเลย ถ้าพี่เลอสันเห็นมัน พี่เลออาจจะชอบก็ได้ จริงด้วยลูก ลูกนี่ฉลาดรอบคอบ ถ้างั้นแม่จะให้มันไปอยู่ที่อื่นก่อน โอ้โห ห้องน้ำพังอีกแล้วเหรอ ทำไมน้องรัฐชอบทำพังอยู่เรื่อยเลย พอชักโครกกดไม่ได้ โอ้โห ก็ปล่อยอุนจิไว้เต็มเลย ดูแมลงวันสิเนี่ย ไหม ขาแม่ริน วันเนี้ยแกไม่ต้องอยู่บ้านนะ ออกไปไหนก็ได้ไป ทำไมล่ะคะ วันนี้วันหยุด ไหมตั้งใจว่าจะซ่อมชักโครกค่ะ ชักโครกมันพัง กลิ่นเหม็นมาก ไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวฉันจ้างมาทำของฉันเอง วันนี้ยายรัฐเขามีแขก พวกเขาต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้ใครมาจุนจ้าน อ๋อ แบบนี้นี่เอง ได้ค่ะ เดี๋ยวไหมจะไปห้องสมุด ไปทำงานที่ห้องสมุดเย็นๆจะกลับนะคะ ดี พูดรู้เรื่องแบบนี้ก็ค่อยยังชั่ว แล้วรื่นไหมก็ออกไปห้องสมุดแต่เช้า ไม่ยอมอยู่เป็นก้างขวางคอของน้องสาว เธอนั่งแท็กซี่มา แต่แท็กซี่คันที่นั่งอยู่เกิดเสีย โอ้ย ร้อนจัง เกิดมารถเสียอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ ร้อนก็ร้อน แถมยังนัดเพื่อนไว้อีก เฮ้ย มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับคุณ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก นั่งแท็กซี่คันใหม่ไปได้ แต่ที่ฉันไม่ไป เพราะว่าฉันเป็นห่วงลุงแท็กซี่คันนี้ค่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปคันอื่นล่ะ ผมเห็นแท็กซี่แล่นผ่านไปหลายคันแล้วนะ ก็ลุงคนขับอะค่ะแกแก่แล้วฉันกลัวว่าถ้าแกซ่อมรถไม่ได้แล้วแกจะไปไหนไม่ได้อะค่ะโทรตามช่างแล้วแต่ช่างอะก็โทรไม่ติดสักที คุณที่แปลกนะห่วงกระทั่งคนขับแท็กซี่ ไม่แปลกหรอกค่ะลุงคนขับแกอายุมากกว่าพ่อฉันอีกนะคะ เดี๋ยวผมอะ โทรตามช่างให้แล้วกันเป็นช่างประจำตัวของผม ว่าแล้วเลอสันก็ช่วยตามช่างมาให้หญิงสาวเอ่ยขอบคุณเขาพร้อมกับเอ่ยลา ขอบคุณมากนะคะคุณ ผมชื่อเลอสันครับแล้วคุณล่ะ ฉันชื่อรื่นไหมค่ะ บ้านคุณอยู่แถวไหนในซอยนี่เหรอ ใช่ค่ะซอยข้างหน้านี่แหละขอตัวนะคะฉันนัดเพื่อนไปห้องสมุด หญิงสาวบอกแล้วขอตัวออกไป ชายหนุ่มมองอย่างถูกใจ แล้วเขาก็ขับรถมาถึงบ้านของรัฐเก้ารุ่นน้องที่บอกว่าอยากให้เขามาช่วยติวหนังสือเพราะใกล้จะสอบแล้ว พี่เลอ มาตั้งนานแล้วทำไมไม่โทรมาบอกล่ะคะ มายืนอะไรตรงนี้ พี่เดินชมสวนนะจ๊ะ สวนบ้านน้องรัฐสวยมาก แหมขอบคุณค่ะถ้างั้นก็นั่งชมสวนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวรัฐเข้าไปดูข้างในก่อนพอดีรัฐกำลังทำอาหารอยู่อะค่ะรัฐทำด้วยตัวเองเลยนะคะ โอ้โหน้องรัฐทำเองทุกอย่างเลยเหรอจ๊ะ แน่นอนค่ะพี่เลอเป็นคนพิเศษรัฐก็ต้องทำอะไรอะไรที่พิเศษให้อยู่แล้ว โอ้โห ถ้างั้นวันนี้พี่คงเจริญอาหารมากเลย ค่ะถ้าอย่างนั้นนั่งรอก่อนนะคะเดี๋ยวรัฐน่ะไปเตรียมโต๊ะอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาตาม แม่คะอาหารที่โทรสั่งอะเสร็จหรือยัง ยังเลยลูกเห็นเขาบอกว่ารถเสีย อะไรนะตายแล้วนี่พี่เลอก็มาแล้วมาเสียอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแม่โทรเรียกอีกที ฮัลโหล รถที่เสียซ่อมได้หรือยัง อะไรนะรถอาหารคว่ำอาหารไม่เหลือเลย โอ๊ยตายละ เกิดอะไรขึ้นคะแม่ รถอาหารคว่ำเหมือนลูกอาหารไม่เหลือเลย วายไม่ได้นะคะแม่ไม่ได้ก็ไปสั่งร้านอื่น ร้านอื่นมันไม่อร่อยลูกรสชาติสุนัขไม่รับประทานเอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่จะโทรตามนางรื่นใหม่มันมาช่วย ได้ค่ะแต่อย่าให้มันโผล่หน้าไปหน้าบ้านเด็ดขาดหนูไม่อยากให้พี่เลอเห็นมัน ได้จ้ะลูกได้ได้เดี๋ยวแม่โทรจิกหัวมันมาเดี๋ยวนี้เลย ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับ ลูกสาวแม่เบี้ยตอนที่5ค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ